นิทานเรื่อง หมวกวิเศษ ณ เมืองแห่งหนึ่ง มีเจ้าเมืองที่ชอบสะสมของประหลาด ครั้งนี้เจ้าเมืองจะไปเที่ยวป่า เจ้าเมืองสนใจที่จะได้ของประหลาดประหลาดมาอีก ที่อยากจะได้มากคือ หมวกสำหรับไปเที่ยวป่า เจ้าเมืองจึงให้ทหารไปเชิญผู้ที่มีความสามารถในการทำหมวก ให้ช่างคิดทำหมวกส่งเข้าประกวด หมวกของผู้ใดที่มีลักษณะพิเศษแปลกกว่าผู้อื่นจะได้รับรางวัลที่หนึ่ง ช่างทำหมวกต่างคิดประดิษฐ์หมวกรูปทรงแปลกๆ เมื่อถึงวันประกวดปรากฏว่า มีหมวกประหลาดใบหนึ่งได้รับรางวัลที่หนึ่ง เป็นหมวกรูปคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว มีขนนกแก้วปักไว้ที่มุมด้านขวา เมื่อเวลาถูกหยิบขึ้นมา จะมีเสียงดังจากหมวกว่า
อี อี อี
เจ้าเมืองชอบใจหมวกใบนี้มาก จึงมอบรางวัลจำนวนมากให้แก่ผู้ชนะเลิศ และเลี้ยงอาหารแก่ผู้มาร่วมงานทุกคน เจ้าเมืองตั้งชื่อหมวกวิเศษนี้ว่า หมวกสระอี ชื่อเสียงของหมวกวิเศษสระอี โด่งดังไปทั่ว คุณพยัญชนะไทยพากันสนใจและอยากจะลองสวมหมวกใบนี้และดูซิว่าจะออกมาเป็นเสียงอะไร หมวกวิเศษใบนี้ยิ่งเพิ่มความแปลกขึ้นอีก เมื่อดอเด็กมาสวมหมวกสระอีไว้บนศีรษะ ก็ได้ยินเสียง
ดี ดี ดี
ตอเต่ามาสวมหมวกสระอี ก็ร้อง
ปี ปี ปี
ปอปา มาสวมหมวกก็ร้อง
ปี ปี ปี
มอม้า มาสวมหมวกก็ร้อง
มี มี มี
สอเสือ มาสวมหมวกก็ร้อง
สี สี สี
หมวกสระอี มีเสียงสระอี หลายคนอยากลองสวมหมวก คุณปอปา จึงชวนเพื่อนๆไปขอลองสวมหมวก ปอปาสวมหมวกสระอี ก็มีเสียงดังออกมาว่า
ปี ปี ปี
นอหนู ซึ่งทำหน้าที่เป็นนักสะกดจิตนึกสนุกจึงมายืนอยู่ข้างหลัง และทำหน้าที่สะกดจิตปอปา ขณะที่กำลังสวมหมวกสระอี พลันก็เกิดเสียงดังออกมาว่า
ปอ อี นอ ปีน
กอไก่ อยากจะเป็นนักสะกดจิตดูบ้าง จึงขอให้นอหนูออกมายืนข้างนอก และกอไก่เข้าไปเป็นนักสะกดจิตแทนนอหนู ก็เกิดเสียงดังขึ้นอีกครั้งว่า
ปอ อี ปี ปี กอ ปีก
คนอื่นผลัดกันมาทำหน้าที่เป็นเสียงต้นและนักสะกดจิต จนได้เสียงใหม่เกิดขึ้น เช่น
ขีด ฉีด รีบ